สบายดีพี่น้องเตียกเพลงบนสุขุสุขคนผู้พอกซองน้องมินนี่พี่น้อง สบายดีปะลุงแม่ลูก หึ ล่างอยู่นะ
ล้างเลย
ล่างในไส โอ้ยบ่ทันล่างอย่ากินอย่ากินอย่ากิน สบายดีปะลุงก่อน
หา มันมีน้ำอยู่
ว่าสิเมื่อบัดนนสูงพี่น้องเอ้ยบ่มีรถ พอน้องมินขี่รถลงไปเฮ็ดเวียกอยู่วัด ซึ่งว่าบ่มีรถเมื่อก็เลย ให้น้องมอดมาหับ โอ้ ขี่รถอีแดงมาหับ กินข้าวเลยเฮ้ย กินข้าวแล้ว
เมื่อเจ้าจะมาเอาเอารถจำเลยติ อยากกินนัง
ยังสิไปแวะร้านค้าอยู่ซื้อของมาให้ป้าเทน แซ่บบ่
กินน้ำมัน
สบายดีป่ะลุงก่อน
สวัสดีป่าลุง
หนูน้อยสิเมื่อนนสูง
หนูอยากอยู่บ้านนั้นอยู่
จะน้อยสิเที่ยวเมื่อดูแท้หนูน้อย มีเวียกพี่น้องเอ้ยสิไปงานดองงานเดา ตอนบ่ายๆค่ำๆพุ่นแหละ
จะเห็นอาเจ็บตานั่น
เจ็บอะไรเฮ้ย หันกล้องหาเจ้าเจ้าของบ่ได้พี่น้อง ตาบวมเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่มันคัน มันคันแล้วไปเกามันบวมบัดนี้ ตื่นมามื้นก็บ่อยากได้ เดี๋ยวมา <laughs>
สวัสดีป่าลุง
เอาปูบ่ <coughs> ครึ่งดีๆแล้วหน่อย
สบายดีพี่น้อง ไอ้มอสมาเอาบ่
อืม
ฮะ
อืม
นี่มาซื้อข้าวโพดทอดปูแน่
จ่ายรถสิเอาดอก
ไปเมื่อนั้นแหละบ่มีผู้ใด ยังให้เอ็นเด้
เพิ่นมาเฮ็ดวัดพี่น้องพ่อน้องมิน
โต๊ะเท่าไหร่เอาเนี่ย ป่าพี่น้องเอ้ย
กำมือดู
ปลาทั้งมันทั้งนั้นเนี่ยอยู่หั่น
อยู่ไสปู
ในเฮือนแล้ว
ปลาอยู่เฮือน
เออยังมาหอดเฮือนเลย
บ่ตั้งแต่
บ่มือก่อน
เออ
มือก้อนนั้นมักสิร้อยนั่น ทั้งมันแน่ว่ะ
หาหน่วยพี่น้อง
เรื่องบ่เนี่ย
เออเรื่อง
เหลืองเหลือง
นี่อันตัวนี้
ฮะเอา
ซื้อซอยเพิ่นปูพี่น้องเอ้ย
มื้อน่ะมานะเพิ่นให้พี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ปูบรรณนองพือ
เออ
ซื้อใช้เพิ่นก็มื้อนี้
เจ้าก็เมาบ่ติ
หามาก โคตรโพ
นี่บ่ เมาไปให้เขาเจ้ากินในวัดนะ
เออเขาก็กิน
เงินบ่หลาย
โอ้ยจะจองจำทงมากินเนาะ
เออ
เขาได้บุญยอดได้เลยได้บุญนั่นแหละ
ต่างซอยลาวเด้
เบิ่งให้เจ้ามีเงินเท่าใดเนี่ย คือกระเป๋าแห้งแท้
ว่ากระตัวกระเป๋าแห้งพี่ ตัวกระเป๋าต้ม
<laughs> บ่แม่นปูโทรศัพท์โซกหน่วยมันว่ามันก็เลยตรง
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอดีหกทงร้อยหนึ่ง
ลูกตัวหนึ่งเอาเอา
<laughs> เอาไปเบิดกระตานะ
ครบพอดี
ให้มาโคตร
ให้น้องมอดเป็นซูเปอร์สิรอดอยู่เฮ้ย
ให้ เขียนหน่อย
หึ มาเองครับนะจ๊ะ
ครับบ่ นะ
บอกไปว่ามาเฮามาขับเอง <laughs> กล้องอยากปีน
คนไทยบ่เป็น
มือกล้องเฮาจับกล้องบ่เป็น อือตกลงไผมาเอาไผกันแน่วะ ได้ขับรถเอง จักอีหยังเต็มกระตาโลก แม่ซื้อของหันค่าเนาะ แต่น้องเพชรฝากซื้อ ขานอนบ้านละบ่ ย่าไปแคทนะ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เดินทางมาบ้านอีกรอบเนาะ กดตัวเป็นวงมุนเดี๋ยวเลย
บ่ ไอ้มอสตา
กดตัวเป็นวงมุนดูฮะ จำใส่ดู เออเออ
ตัวสี่เหลี่ยมนะ
บอตัวมุนในเทิงนะ เออ คนจับกล้องให้นี่ก็ได้ ขับรถมือเดียวพี่น้อง อะไรครับไม่ มันบ่อยากไปมันหนัก แต่ร้านใต้ให้จับกล้องให้ เขาถ่ายบ่เป็นว่าซั่น ก็เลยได้จับเอง เอาแอปเปิ้ลจะได้ไหม
แอปเปิ้ล
มีเจ้าบ่หรืออยู่ไหนก็ตาหลุดบ่ มีคนหูอยู่หามึงมานี่ครับ
โอ้ อร่อยย่าปรากฏ
เจ้าว่าสิไปเจ้าว่าสิเอาอาก่อนบ่เจ้าว่าบ่ แม่งไหม้หมุนแขน ก็เลยจอด อัดสามพี่น้องเอ้ยรถจนมาอยากไป จักสินักเฮาหรือว่านักสองแสบอยู่
น้ำเจ้าแหละ
ปลาหนูน้อยว่านักเจ้าอะไรวะซั่น
นะพุทธะ
ปล่อยน่ะบ่ร้ายดอก ปล่อยร้ายรุ่น หาเงิน ข้าว
เจ้าคอยนะพี่น้องเอ้ยบอกกัน หนูน้อยแล้วมาหนูน้อยนักเจ้า
สองขีดเนาะ แต่จะได้จะยก เอาลังเนาะมาแบบ จะต้องอ่ะ
บ้านเธอหรือเปล่า ฮอดบ้านคนเลยพี่น้องพักสองมื้อแล้วกัน เอารถมา กำลังถามข่าวน้องดำพี่น้อง ว่าน้องมดไปหาน้องดำ เป็นจังได บ่เห็นน้องดำมาหลายมื้อเลย
ชอบกินแหละ
เว้ย สองทิศแหละ น้องมดแหละไปหาเมื่อวานนี่ ไปหาแล้วเป็นอะไรก็เฮ้ย
เป็นอะไรกูลงสวน
เออ แต่เก่ามาแต่โรงเรียนมันสิแหว่โลดอันนี้เว้นมันแหว่มันเป็นหยังวะ
โอ้กินเขากินเรียนโรงเรียนอะไรนี่
แต่เก่ามา
ตั้งแต่ตั้งแต่
แต่บุญแล้วเออ
นี้นะ
บ่แม่นทำแต่บุญแล้วบุญในเอื้อนน่ะเด้
หลังจากได้เบื้องเบื้องแล้วว่า
<laughs> เสี่ยวเว้าแหละ เสี่ยวเผาแหละ เสี่ยวมอดเผาเสี่ยวดำ ก็วันนั้นน่ะ เอาอะไร แม่นเนาะ เสี่ยวมอดเผาเสี่ยวดำสันใดกระเบื้องก็บ่มาดำ สงสัยหมอมีเหตุผลหมอบ่มาแต่เก่ามันมาลูก มันไปโรงเรียนตอนเที่ยงมันมากินข้าว กินข้าวแล้วมันก็ไปตอนแลง เดี๋ยวนี้บ่เห็น ตั้งแต่แล้วบุญ ตัวบ่ได้เห็นแม่ตัวบ่เฮ้ยตัวมานี่
เข้าบริเวณ บริเวณผม
แหว่บ่
ฮะ
แหว่บ่ เป็นหยัง
เป็นยังเบรกเวสอะ
บ่อยากแหว่เอาเพื่อนก็เลยเอามากระโพดให้น้อง
โคตรใช้
นี่กระตาหลุดฮะ
นี่เราจะเปิดมีได้
น้ำมึงบ่ล่ะ มือเรื่องบ่ได้โคตรผักน้ำ กดดู
กดว่าโคนี่ ก่อนหนึ่ง
เพิ่นพาแวเฮือนพี่น้องเอ้ยถามแวเฮือนบ่บ่ว่าซั่นบ่อยากแว ถามไปถามมาแวก็แวว่าซั่นใครน้องนะฮะมากระโพดนะฮะคำฮู้
จะมา
มันมีจังหมาก
นี่ฮะ
อายมันสอง ดึงทางนี้ดึงทางนี้เออ
ต้องกินของมึงอ่ะ
กินโลดกินโลด ให้เพิ่นแบ่งข้าวโพดให้น้องเพิ่น แกะ แจ๊ะแจ๊ะอยู่
อาจจะมนา
สิมื้อหน้า
โอ้ย โอ้นะ
บ่ได้ไปหากิซี่บ่มื้อนี้
เห็นแล้วหัวปะนะ เห็นแล้วหัว ห้วย เห็นแล้วหัว
เอาอยู่นี่เลี้ยวเลี้ยว
นะ
อายุ
ถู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 ไว้ถูแล้วนะ
เฮ้อ เอานี่เอาไว้ไว้
ถูจ้ากันเลี้ยวเบิ่งเกินนะเออถูจ้ากันเลี้ยวเบิ่ง
ถูจ้า <laughs>
อ้าวสบายดีพี่น้อง
พอน้องมด มดมา
เอาไม่รู้ละอันมาอ่า
อันนี้เอาเอาจับปอกให้มัน
อ่า อ่าสิดอกเมื่อหน้าเมื่อคุณละหัว
อืม
อ้อมเทียง
อืม
ไปลูกหลานค่อยๆพาเมื่อเด้อลูกเด้อ
บ่ได้อยากแหวหยังดอกพี่น้องเอ้ยแหวสูบรถ
อืมค่อยๆพาเมื่อเด้อ
อ่านี่แล้วครับ
ไป
ทีแรกให้มันขับโอ้ยบ่ไหวว่ะ
เอานี่ ใส่จกถุงมันมาเลย
เอาละ
สบายดีพี่น้องต้องสูบรถเด้อ
อันนี้คุณพร
เอออาพาแล้วเขารักหัวเรา
ป้านี่สิสูบให้เอื้อยสูบโอ้ย เต็มเด้
เขา เบิ้ง
เฮ้ย
อย่าเปิด
ทำที่โจกหายางบาทเนี่ย
เอาแคนเถอะเปล่า
เป็นบาทนี้
เฮ้ย มันไปอยากแดกมานะ
ตัวไหน เอาตัวไหน
อาสามานัก
ตัวนี้
นักผู้ขับ
เออ
นักเจ้าของกว่าหาขีดหนึ่ง
ขออันนี้
อันนี้ก็สองขีดเจ้าเจ้าจักโล
ว่าคอยกินข้าวไปเมื่อได้ป่ะ
นักเจ้านักจิก
อ่าคอยภาพอ่าเมื่อ อืม จะอยู่น้ำยาได้บาทเนี่ยขันเจ้าไปเบิด
โอ้ย
เออ
แล้วนะ
เอาเพลงเลยดิไปผาเอ้ย
อ่ายาใส่ยังกับไป
พ่อ ไปแล้ว
เออ
ไปโง่รถ
อยู่เขาเลย
ไป
กินแล้วแม่ห่อข้าวก็มีในถุงน่ะ
แป้ได้อาสูบยุ
มา
แม่ดอกขึ้นหนา
บ้าอ่อนอยู่ไร
บุแปะ ไปอาเอ้ยเขาขึ้นกินข้าวได้อสาเด้อเด้อ
อืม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 
ไปเออหน่อยยุดกักไป
ขึ้นหนักเธอทางหนา
นั่งล้างกันแล้วลูกมันขับยากนี่
เขายังเบิ่งเก่งยังแรงเขาถึงเก่งนะเขาเขาเบิ่งนาง
แม่กำลังสั่งสอน แม่กำลังสั่งสอน
หลินเข้าไปเด้อ
เออ
ถอดสมองมึงละบาด
<laughs>
ว่าวายไม่เอ้ยพ่อบริดไล่ดอกให้จะลินแนวอื่น
อ้าวบ่ลิ้นลายได้
เออ
เกินเนี่ยฮะเบิ่งแต่นั่งนะ
แม่กำลังสั่ง แม่กำลังสั่งสอน
นั่งกะลิน
กูจะให้อานอตกปะเตะหูมึงเห็นแล้ว
รับได้อานอนน่ะเขาลิ้นลาย
<laughs> อย่ากลัวเลย เฮ้ย
อ๋อ
อืม
อืมเจ้านะกะ
แป้คือเก่าขึ้นรถกะ
แม่บอ
ตอนมือ
เออก็บ่ได้เป้
กะเบิ้งเกม
หล่อมันหลอก
ความไพ่นะครับ
ไปไปไปฮะ
ไพ่นะ
ไม่ใช่ ตลางนะ
พังในพ่อว่านะพ่อกับแม่กำลังสั่งสอน
เออแม่น ไผอยู่อ่ะ
เมื่อกับพี่น้องมาเนี่ย ขับรถเด้อพี่น้องลากันเด้อพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สบายดีหักแพงสุขุสุขคนพี่น้อง